ช่วงนี้ก็หมายนาน้ำท่วมนี่แหละ วันนี้มากับกบยาง King Fox Green Paddy ครับ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตอนนี้ผมอยู่ที่นครนายกนะครับ ถึงหมายแล้วนี่ ช่วงนี้ก็หมายนาน้ำท่วมนี่แหละ หมายเยอะแต่ปลาไม่รู้จะเยอะหรือเปล่านะครับ เพราะว่าทุกๆคนที่เป็นนักตกปลาก็ โซนที่ติดถนนอย่างเงี้ยจะถูกตีก่อนเสมอนะครับ แต่ข้างในไม่มีแต่วันนี้เราเตรียมบูธมาด้วย ผมสั่งบูธยาวมานะ ถ้าเจอนาไหนที่กัดดีๆก็จะเดินลุยหน่อย วันนี้มากับกบยาง King Fox Green Paddy ครับ พา Green Paddy มาลุยนครนายก ปลานา ปลาหลอด ปลาข้างทาง ไม่รู้จะเป็นยังไง ตามไปดูกันว่าวันนี้จะรอดแห้วหรือเปล่า มีฝนนิดนึงนะ ดูจากพยากรณ์อากาศ ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่าวันนี้ แต่เตรียมชุดกันฝนมา ก็ไปลุยกันเลย จะรอดหรือเปล่าวันนี้ ตามไปดูกันครับ ไป เผื่อนอนอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ไง หมายสวยนะเนี่ย แต่เละๆมันโดนฝนเลยมั้ง เมื่อคืน ไม่เมื่อคืนก็เมื่อเช้าเนี่ย น่าโดนมากเลยมุมเนี่ย โอ้โห หลุด น่าโดนจริงด้วย เฮ้ย เราพลาดการจับกลุ่มของเราไปได้ไง ทุกคน ผ่านปลายไกลด้วย ได้ นิดเดียวเมื่อกี้ ใหม่ดิ ใหม่ดิ มา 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 มาตัวเดิมนี่แหละตัวเดิมนี่แหละ กัดอยู่ข้างหน้าเลยอะ เปิดประเดิมตัวแรกตอนเช้า ย้ำไปไม้ที่สองนะรอบแรกผมวัดหลุดไปนะแล้วยังกัดซ้ำอีกโคตรดุเลยปานาใส่พอได้เลยสองสามขีด King Frog Green Paddy ตามกันต่อครับ ไม้เดียวเลยไม้ ไม้เดียวเลย มาแล้ว ตีได้ไม้เดียวเลยตรงนี้ King Frog Green Paddy นะครับสีเลมอนสีเหลือง กับปลาช่อนนาน้ำท่วมเดี๋ยวลองย้ำดูอีกนะครับนานี้ โอเคฝากไว้ด้วย King Frog Green Paddy ตามกันต่อครับ หลายทีแล้ว อือหือแล้วเหยื่ออยู่ตรง แสงพระอาทิตย์ตกอันนี้พอดี มามา อ่า ตัวแค่นี้เองเหรอ ดูดิ เท่าคันเบ็ดเลย ไอ้ป๊อกนะครับ King Frog Green Paddy ไซส์นี้ก็ไม่รอดนะ กัดแล้วก็ลดคัน ก็มีการกระตุกปลายคันนะ ผมเลย set hook เลย โอเค ฝากไว้ด้วย King Frog Green Paddy ตามกันต่อครับ ปิวมาเลยตัวนี้กัดเป็น King Frog Green Paddy นะครับ สีเลมอน ปลาช่อนปอกปอกปลานา โอเค ตามกันต่อฝนก็จะมาปลาก็จะตก อะไรก็ไม่รู้ ไป ยังพอมีลุ้นครับ ลุยกันต่อ นกคอกอยู่ไกลๆนะ อยู่อยู่ตีตกแล้วกัดเลย แล้วกัดเลย นี่ เฮ้ย นกจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไร นี่ บักเอฟ มา ตึงๆเลยตัวนี้ รอบแรกตัดสินใจจะเดินลงไปตีนะ เพราะว่าเห็นขยับกัดลูกปลาตรงเนี้ยประมาณ สามสี่ รอบนะครับ ผมตีอยู่ซ้ายมือนะ แล้วก็มองเห็นแล้วก็เลยขับรถมาจอด สังเกต ไม่งั้นจะโดนตั้งแต่แรกแล้วแหละ น้องมันโทรมาพอดีนะครับ นครนายก <laughs> มาแล้วจ้ะ ช่อนนาน้ำท่วม King Frog Green Paddy นะครับ อยู่ในคอเลย สีเขียว อากาศปิดๆนะครับ ฝนก็จะมา แต่ก็ยังเอาตัวรอดได้นะ สมบูรณ์มากเลยตัวนี้อ้วนตับ สุดยอดฝากไว้ด้วยครับ King Frog Green Paddy กับปลานาน้ำท่วม ไซส์ดันโลอย่างนี้ตามกันต่อครับ